ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า สิกขาสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องการลาสิกขาที่น่าติเตียน ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ฐานะห้าประการ พร้อมทั้งเหตุ คล้อยตามวาทะ ไม่ชอบธรรม ที่น่าติเตียนในปัจจุบัน ย่อมมาถึงภิกษุหรือภิกษุณีบางรูป ผู้บอกคืนสิกขา กลับมาเป็นคฤหัสถ์คือหนึ่ง ไม่มีศรัทธาในกุศลธรรม สอง ไม่มีหิริในกุศลธรรม สาม ไม่มีโอตตัปปะในกุศลธรรม สี่ ไม่มีวิริยะในกุศลธรรม ห้า ไม่มีปัญญาในกุศลธรรม ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกาย ปัญจกนิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ 22 ข้อที่ 7 หน้าที่ 5 พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ข้อความในพระสูตรนี้ก็บ่งบอกว่า ผู้ที่ลาสิกขานั้นไม่มีศรัทธาในกุศลธรรม ไม่มีศรัทธาในหิริในกุศลธรรม ไม่มีศรัทธาในโอตตัปปะในกุศลธรรม ไม่มีวิริยะในกุศลธรรม ไม่มีปัญญาในกุศลธรรม ก็คือหมดอาลัยในการที่จะต่อสู้กับกิเลสต่อไป เพราะการบวชการปฏิบัตินั้นจะต้องต่อสู้กับกิเลส จะต้องทวนกระแสกิเลส ไม่ไหลตามกิเลส ถ้าจิตของเราไหลตามกิเลสเมื่อไหร่เราก็พ่ายแพ้ต่อกิเลส ที่สุดแล้วก็ให้กิเลสพาไป แต่ถ้าเราต่อสู้กับกิเลสได้ก็ต้องมีสิ่งเหล่านี้ได้ ต้องมีกุศลธรรม กายวาจาใจ ต้องต่อสู้ ต้องมีศรัทธา ต้องมีหิริ ต้องมีโอตตัปปะ ต้องมีวิริยะ แล้วก็ต้องมีปัญญาที่จะต่อสู้กับกิเลส แต่ถ้าไม่มีคุณธรรมเหล่านี้ ก็ถือว่าเป็นผู้พ่ายแพ้ ในการลาสิกขาบทก็คือผู้พ่ายแพ้ พ่ายแพ้ในที่นี้ก็คือพ่ายแพ้กิเลสในใจของตนเองนั่นเอง ไม่สามารถที่จะชนะกิเลสในใจของตนเองได้ ปล่อยให้กิเลสครอบงำ ที่สุดแล้วก็ไปเป็นทาสของกิเลส เมื่อเป็นทาสของกิเลส อกุศลธรรมสิ่งที่ไม่ดีก็เกิดขึ้น บาปกรรมก็ก่อร่างสร้างขึ้นมาอีกมากมาย ที่สุดแล้วเราก็รับวิบากของผลไม่ดีต่อไปนั่นเอง อาตมาภาพขอฝากข้อธรรมไว้ เจริญพร